สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว รถจักรยานไฟฟ้านั่นเองครับ มันเป็นจักรยานนะครับ ไม่ใช่มอเตอร์ไซค์เพราะว่าตัวนี้มีบันไดปั่นนะครับ ถ้าบอกว่าเป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับ ผมก็เชื่อนะครับคันนี้เราไปดูกันที่ไฟกันดีกว่าครับ ไฟตัวนี้นะครับ สวยมากเลยนะครับ แล้วก็ไฟสว่างมากเลยครับ เราจะพาไปดูที่ปรับไฟสูงไฟต่ำนะครับ ไฟสูงตัวนี้นะครับ โอ้โหแยงตามากเลยนะครับ ตอนกลางคืนนี่ไม่ต้องกลัวเลยนะครับ ทุกคน นี่เลยครับ ตัวนี้เลย พอปรับไฟสูงนะครับ ไฟก็จะสูงมากเลยครับตัวต่อไปนะครับก็คือตัวนี้เลยนะครับ ก็คือระบบปิดเปิดไฟนะครับ ก็คือสามารถปิดไฟได้แล้วก็ไฟเล็กนะครับ ไฟไม่แรงมากนะครับ แล้วก็ไฟสูงนะครับ ตัวนี้นะครับเจ๋งมากเลยนะครับ ผมการันตีเลยนะครับ ใครซื้อไปนี่โอ้โห ได้ของดีมาใช้แน่นอนครับ ตัวต่อไปนะครับ ที่ผมจะพาไปดูนั่นก็คือตัวนี้เลยครับ เป็นตัวไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ นี่เลยก็จะมีทั้งด้านหน้าทั้งด้านหลังเลยนะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็จะปรากฏอยู่ตรงหน้าจอด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตรงด้านหลังเลยนะครับ นี่เลยครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลย ตัวต่อไปนะครับที่ผมจะพาไปดูนั่นก็คือตัวนี้เลยครับรถคันนี้มีสัญญาณไฟฉุกเฉินมาให้ด้วยนะครับ ก็คือตัวนี้เลย ก็จะปรากฏอยู่บนหน้าจอนะครับ แล้วก็จะปรากฏอยู่ตรงหน้ารถนะครับ แบบนี้เลย แล้วก็จะมีตรงด้านหลังรถนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู นี่เลยครับ ด้านหลังรถก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ รูปร่างหน้าตานะครับ จะเป็นแบบนี้เลย ต่อไปนะครับที่ผมจะพาไปดูนั่นก็คือตัวนี้เลยครับ ตัวนี้นะครับก็คือกุญแจนะครับ ตัวนี้มีระบบรีโมทไฟฟ้าด้วยนะครับ ไม่ต้องเสียบกุญแจเลยนะครับ แค่กดรีโมทเท่านั้นนะครับ ทุกคนดูนี่เลยนะครับ นี่เลยหน้าจอตัวนี้นะครับนี่พอกดแล้วนะครับ ก็จะกลายเป็นแบบนี้เลย แต่หน้าจอตัวนี้นะครับ ใหญ่มากเลยนะครับ ทุกคน นี่เลยนะครับทุกคนหน้าจอตัวนี้นะครับ ก็ใหญ่มากเลยนะครับ ใหญ่เท่าฝ่ามือผมเลยนะครับ ต่อไปนะครับที่ผมจะพาไปดูนั่นก็คือ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นที่เก็บของด้านหลังนะครับกันน้ำกันฝนกันแดดได้นะครับ อย่างเจ๋งเลยนะครับ ทุกคน ตัวนี้นะครับก็จะใช้เป็นกุญแจนะครับ เปิดนะครับ ข้างในนะครับ ผมประทับใจมากเลย เพราะว่าข้างในเนี่ยมีโฟมรองมาให้ด้วยนะครับ ไม่ต้องกลัวเป็นรอยเลยนะครับทุกคน รถคันนี้นะครับ รายละเอียดนะครับ ที่ผมเล่ามาอาจจะไม่หมดนะครับ เพราะว่ามันเยอะมากเลย ถ้าใครอยากดูก็ไปดูที่ร้านได้นะครับ สวัสดีครับ